คาถาเข้าหาผู้ใหญ่หรือเจ้านาย เพื่อให้ผู้ใหญ่หรือเจ้านายรักและเมตตาเรา คาถาบทนี้ใช้เสกผ้ายันต์หรือเครื่องรางของขลังเวลาจะเข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาสังคม ให้คนรักใคร่ ให้ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ ให้เจ้านายช่วยเหลือ ให้เราพ้นทุกข์ด้วยความสุจริตใจ ท่านจะเมตตาและทำให้เราสมหวัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังเมสะทิโก มังสุเรโส อะปะนา ปะสุสุปิ อะทะสิลิ ปุวิสิเว กุโกคะโค นะมามิหัง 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 ตังเมสะทิโก มังสุเรโส อะปะนา ปะสุสุปิ อะทะสิริปุวิสิเว กุโกคะโค นะมามิหัง ตังเมสะทิโก มังสุเรโส อะปะนา ปะสุสุปิ อะทะสิริปุวิสิเว กุโกคะโค นะมามิหัง